สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยเช่นเคยค่ะ วันนี้สาวตุ๋ยก็มีแนวทางลาวสามัคคี vip มาฝากเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจ้า เดี๋ยวเรามาสรุปวันที่ สิบแปด กันก่อนนะคะ วันที่ สิบแปด เลขที่ออกเนาะ สามห้าสาม นะคะ ตัวเจาะไม่มีนะคะ มีแต่ ห้าสามแปด นะคะ มีแต่ ห้าเจ็ด นะคะ พูดผิดค่ะ มีแต่ ห้าเจ็ด เนาะ อันนี้ก็หลุดไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าหลุดไปเนาะ ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ส่วน แปดสาม นะคะ แปดสาม ตัวเด่นก็หลุดหมดเลยนะคะ วันนี้ตัวเด่นหลุดค่ะ ไม่เข้าสักตัวเลยเนาะเพื่อนๆจ๋า แต่เข้า สามแปด ตัวกลับนะคะ ที่ชุดกันเนาะเพื่อนๆค่ะ ที่ชุดกันนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะหยิบถูกคู่นะคะ และได้รางวัลกันไปเนาะเพื่อนๆจ๋า เนาะ เดี๋ยวเรามาตามต่อนะคะ วันที่ สิบเก้า นะคะ ลาวสามัคคี vip วันที่ สิบเก้า นะคะ ตัวเด่นนะคะ ลาวสามัคคี vip นะคะ ตัวเด่นเนาะ มีเด่นสองนะคะ สาธุรอบนี้มาให้หมดนะ ให้ให้หมดทุกตัวนะ สาธุสาธุนะคะ เด่นสอง เด่นแปด และเด่นเก้านะคะ ตัวเลขอาจมีเข้ามีหลุดนะคะ นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า วิ่งรูดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ส่วนชุดเด่นจ้า ชุดเด่นเนาะ เด่นสองเก้านะคะ สองหกนะคะ แปดสอง แปดหก วันนี้แอดมินจะให้หกคู่นะคะ หกคู่เนาะ คู่ชุดกันไม่เอาให้นะคะ วันนี้ไม่มีชุดกันให้เนาะเพื่อนๆจ๋า แอดมินเจาะให้หกคู่นะคะ ไว้เพื่อนๆได้พิจารณากันเนาะ เก้าแปด นะคะ เก้าศูนย์ ค่ะ ส่วนตัวเน้นนะคะ สองเก้า เนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้นะ และก็ แปดสอง นะคะ เนาะ มี สองเก้า แปดสอง และ แปดหก นะคะ เด่นมี สอง และ แปด และ เก้า นะคะ เก้า กับ หก คือตัวตัวเดียวกันนะคะ ชอบ เก้า ตาม เก้า ชอบ หก ตาม หก นะคะ สุดท้ายแล้ว แอดมินก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ